สวัสดีครับกับผมนายกฤษฎา วังตะเคนนักศึกษาสาขาสังคมศึกษาชั้นปีที่ 2 วันนี้นะครับได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับในการกล่าวต้อนรับนะครับท่านรองผู้อำนวยการเนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เรียนท่านผู้อำนวยการกฤษฎา วังตะเคนผู้อำนวยการโรงเรียนสยามราชวิทยา ท่านผู้อำนวยการอาทิตยาสังทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแคน ท่านผู้อำนวยการพิมพ์ชนกจงจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยคำวิทยา ท่านผู้อำนวยการสุขฤทัยโพธิสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าหวายคำ ท่านผู้อำนวยการเบญจมาศกิ่งวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองดีศึกษา คณะครูโรงเรียนสยามราชวิทยา คณะครูโรงเรียนเมืองดีศึกษา และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายกฤษฎา วังตะเคนตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนเมืองดีศึกษา ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการเบญจมาศกิ่งวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองดีศึกษาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินงานในวันนี้ครับ ทางโรงเรียนเมืองดีศึกษา ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้มาแสดงความยินดี และต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการสิริวิมลพรหมเทพ เนื่องในโอกาสได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองดีศึกษา ด้วยความยินดีครับ